สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Nattawat Kotmar ชื่อเล่นชอปเปอร์ สวัสดี สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Nattawat Kotmar ชื่อเล่นชอปเปอร์ ตอนนี้อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า แผนการเรียนวิทย์คณิต กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ และผมเคยมีประสบการณ์การสอนเล็กๆน้อยๆคือ ผมเคยสอนน้องทำการบ้านและช่วยแม่สอนนักเรียนที่กศน ความสามารถและความถนัดของผมคือ ผมสามารถเข้าใจอะไรได้ง่าย ปรับตัวคนรอบรอบข้างได้ดีในระดับหนึ่ง และเป้าหมายอาชีพของผมคือ ผมอยากรับราชการครู และข้อเสียของผมคือผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะขี้เกียจ พูดไม่ค่อยเก่ง ด้อยในเรื่องการทำงานกลุ่ม แต่ข้อดีของผมคือผมชอบที่จะปรับปรุงแก้ไขตนเอง ชอบฟังความเห็นส่วนรวมเป็นหลัก ไม่เอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาล ต่อมานะครับ แรงบันดาลใจที่ผมอยากเป็นครูคือ ผมอยากเป็นเหมือนแม่ของผม ผมคิดว่าอาชีพครูเป็นอาชีพที่น่าเคารพ น่านับถือ และมีความรู้ในตัวเอง สามารถสอนคนได้ เด็กๆรักและชื่นชมในอาชีพนี้ ต่อมานะครับ หัวข้อที่สาม ส่วนตัวคิดว่า หนึ่ง เป็นการเรียนรู้ที่ไม่แท้จริง การลอกคำตอบจาก เอ ไอ ทำให้นักเรียนไม่ได้ฝึกวิเคราะห์ หรือสร้างผลงานด้วยตนเอง ซึ่งเป็นทักษะสำคัญในการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง และ สอง การพึ่งพาเทคโนโลยีมากเกินไป การพึ่งพา เอ ไอ ในการทำทุกอย่างอาจทำให้นักเรียนขาดทักษะในการค้นคว้าข้อมูลด้วยตนเอง หรือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า สาม อาจเป็นปัญหาทางด้านจริยธรรม การลอกผลงานของผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นคนหรือ เอ ไอ ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องและเป็นการโกง ส่วนแนวทางการแก้ไขนะครับ หนึ่ง อาศัยการสื่อสารกับนักเรียน เช่น อธิบายให้นักเรียนเข้าใจถึงความสำคัญของการเรียนรู้ด้วยตนเอง และผลเสียของการลอกงาน เน้นย้ำถึงคุณค่าของการวิเคราะห์และสร้างสรรค์ผลงาน สอง ปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอน เช่น มอบหมายงานที่หลากหลาย ไม่จำกัดเพียงการเขียนเรียงความ แต่ให้ทำกิจกรรมกลุ่ม นำเสนอผลงาน หรือสร้างสรรค์ผลงานที่ต้องใช้ความคิดความสร้างสรรค์ สอนทักษะการค้นคว้า สอนให้นักเรียนรู้จักวิธีการศึกษาค้นคว้าข้อมูลที่ถูกต้องแล้วนำมาวิเคราะห์ ส่งเสริมการทำงานกลุ่ม การทำงานกลุ่มจะช่วยกันให้นักเรียนได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและเรียนรู้จากกันและกัน สิ่งสำคัญที่สุดคือการสร้างให้นักเรียนเห็นคุณค่าของการเรียนรู้ และตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องครับ และนอกจากนี้ครูยังสามารถร่วมมือกับผู้ปกครองในการแก้ไขปัญหานี้ได้ โดยการสื่อสารกับผู้ปกครองเกี่ยวกับพฤติกรรมของนักเรียน และร่วมกันหาแนวทางการแก้ไขปัญหาครับ ขอบคุณครับ